มันหมดยุคของการสร้างภาพ ภาพสวย คลิปสวย แต่งตัวสวยอย่างเดียวแล้วค่ะ วันนี้คนที่อยู่ในออนไลน์หรือว่าลูกค้าของคุณอ่ะ เขามีความคิดมากขึ้น เขาเข้าใจอะไรมากขึ้น เขาฉลาดมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้คนพิจารณาได้แล้วว่า อะไรจริง อะไรปลอม อะไรเป็นแค่เปลือก ขายแค่แพคเกจจิ้ง หรืออะไรค่ะที่มันดีจากข้างใน หรือว่ามีมูลค่า มี value ที่จะช่วยเขาได้จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เลิกพัฒนาแต่ข้างนอก เลิกพัฒนาแต่ภาพสวย คลิปสวย แต่งตัวสวยได้แล้วค่ะ แต่คุณจะต้องมองเข้ามาที่ข้างในของตัวเองได้แล้วว่า ตัวคุณมีอะไรที่จะช่วยคนได้จริงๆ แล้วก็ต้องสามารถสื่อสารมันออกมาได้ค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้นักเรียนจอยอย่างวันนี้ค่ะจะมาสอน mentor เขาบอกกับจอยโดยที่จอยไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ว่าเหตุผลค่ะที่เขาเลือกจอยเพราะว่า จอยพูดไม่เหมือนคนอื่น เพราะวิธีการพูดของจอย การสื่อสารของจอยมันไม่เหมือนคนอื่นค่ะ จอยไม่ได้เป็นเหมือนนักข่าวที่ท่องสคริปต์แล้วก็มาเล่าให้คุณฟัง แต่สิ่งที่จอยพูดมันแสดงถึงความรู้ของจอยจริงๆ แสดงถึงความจริงใจแล้วก็อยากช่วยจริงๆค่ะ แล้วสิ่งนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องพัฒนา จะรู้ว่าหลายๆคนค่ะบางครั้งคุณก็มีจิตใจที่ดีแหละ อยากช่วยคน อยากทำให้เขาได้รู้ว่าคุณช่วยเขาได้แล้วก็ช่วยเขาได้จริงๆ แต่สิ่งสำคัญคือคนส่วนใหญ่เลยในออนไลน์ค่ะ ไม่มีทักษะ ในการที่จะแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมาค่ะ คุณพูดไม่เป็นอ่ะ คุณพูดแบบมืออาชีพไม่เป็นอ่ะ คุณได้แต่พูดไปเรื่อยๆอ่ะ หรือคุณก็ได้แต่ท่องมาพูดอ่ะ คุณก็ได้แต่มีสคริปต์ ถ้าคุณไม่มีสคริปต์คุณตาย คุณไปไหนไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะฝึกสิ่งเหล่านี้ ซึ่งจะบอกเลยนะว่ามันฝึกได้ เพราะจะว่าจอยเองค่ะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ฝึกมันมานะคะ คุณฝึกมันได้ แล้วถ้าคุณมีทักษะในเรื่องนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณกลายเป็น คนที่คนอื่นเขาตัดสินคุณอะว่าคุณเป็นมืออาชีพจริงๆ เพราะว่าวันนี้อยากบอกแบบนี้ว่า เวลาเขาเห็นคุณแต่งตัวหรือเห็นภาพภายนอก เขาจะ ตั้งสมมติฐานค่ะ ว่าคุณเป็นแบบไหน คุณดูดี คุณจะไปทำงาน หรือคุณเป็นแม่บ้าน หรือคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่องการแต่งตัว เขาจะตั้งสมมติฐาน แต่สิ่งที่เขาจะตัดสินค่ะ ว่าคุณเป็นหรือไม่เป็นสิ่งนั้น คุณเป็นมืออาชีพจริงๆหรือเปล่า มันคือสิ่งที่คุณอ้าปากแล้วก็พูดออกมาค่ะ คุณพูดแบบไหน สื่อสารแบบไหน ใช้ภาษาแบบไหน ใช้ภาษากายแบบไหน ใช้วิธีการพูดแบบไหน มั่นใจหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะแสดงถึงความ เป็นมืออาชีพของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ จำเอาไว้เลยว่าหมดยุคของการสร้างภาพแล้วค่ะ อย่าเอาแต่สร้างภาพนะคะ แต่ไปพัฒนา จากข้างใน พัฒนาการสื่อสารของคุณด้วยค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะ ครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ